อืม
ตามไปดูไปด่ามันอะไรมันเผื่อผู้ติดตามมันจะเพิ่มขึ้นยอดไลค์มันจะเพิ่มขึ้น
ขอบใจหลายๆเด้อหล่ะเด้อรูปหัวใจ เอารูปหัวใจมาเยอะๆ
ผมคิดว่าอย่างนี้นะครับ
ขอรูปหัวใจนะคะ
เหมือนคนที่มาด่าผมนะครับเคยรุ่งเรืองนะครับ ตอนนี้ก็ ที่บอกว่าคนตามแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้กี่แสนกี่แสนมันไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านคาดการณ์หรอกครับ อย่าไปละลาบละล้วงกันดีกว่านะครับ
แมน
ทางคนคนเดินทางหมาหมาเดินนะครับ
ถูกต้อง
แต่ว่ามันไม่เลวร้ายขนาดที่ผมจะต้องไปดำเนินการจัดการนะครับ ยังไม่ถึงขั้นสะเดาะเคราะห์ครับเอาแค่ตามกฎหมายก่อนนะครับ ที่จริงตามตัวง่ายมากครับตามตัวง่ายมากครับ นะตามตัวง่ายมาก
เอาว่าไปอา ว่าไปพี่เรวัตพี่เรวัตบ่เอิ้นอาดอกพี่เอิ้นพี่พี่เรวัต ว่าจังใดมันมาขอโทษขออภัยเดี๋ยวมันยกให้มันบ่ ห้ามยกโทษให้มันนะคะ
ลูก
อย่าเป็นเหมือนของไอ้ชิดนะ
คือมันไม่สนใจครับมันออกมา ไลฟ์ว่าผมนะครับ มันก็ไม่ได้ว่าแรงมันเรียกไอ้เลนะครับไอ้เลมันก็แค่เรียกไอ้แต่ว่าไอ้เหี้ยมึงเกิดพ.ศ. 2520อ่อนกว่าลูกผม2 ปีอีกนะครับ นะ แล้วก็ มาบอกเราเป็นมหาโจร
อุ้ย อืม
Facebook อ้างว่าไทยเพิ่งเกิดไทยเพิ่งเกิดพ่อแม่งสิไอ้ห่า มาเนี่ย คนไทยมีมาตั้งเป็นกี่พันปีกี่หมื่นปีแล้วเดิมเขาไม่ได้เรียกชื่อไทยจะเรียก
อืม
ชาวอะไรก็ช่างนะครับแต่
เอาเฮ็ดน่ะ
คนไทยเชื้อสายไทย
เฮ็ดฉากขึ้นนะใส่ฉากวะ
นะครับแต่ว่ามันมากำหนดสัญชาติ นะครับกำหนดสัญชาติเชื้อชาติตามพรบทะเบียนบ้านเนี่ย มันมีไม่กี่ปีมึงจะไปนับอย่างนั้นได้ไงเฮียเอ้ยมึงเรียนอะไรมาวะนะฮะ
อ๋อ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 
มานะครับ ตรรกะอย่างนี้มัน พาเอา คนเขาเด็กๆมันฟังแล้วมันจะงงนะครับ ไทยมาจากเขมร <laughs> มันไม่ใช่เขมรแล้วครับมันมาเนี่ยมันแล้วแต่อาณาจักรแต่ละยุคแต่ละสมัยรุ่งเรืองนะครับสมัยก่อนอาณาจักรขอม รุ่งเรืองนะฮะก็แผ่อิทธิพลมาอะไรมานะครับ นะฮะตอนไทยรุ่งเรืองสมัยสมเด็จพระนเรศวรเล่าสมเด็จพระนเรศวรกี่ปีมาแล้วเล่า ไปเอาเขมรมาเป็นเมืองขึ้นนะ ก็มึงอยากจะไปเป็นอเมริกามึงต้องไปต่อว่าแม่ว่าทำไมไม่หาผัวฝรั่ง
อืม
แม่ทำไมไม่หาผัวฝรั่งตอนนั้นเนี่ย
<laughs>
หนูเกิดพ.ศ.
พ.ศ. 20นี่ ตอน GI มากำลังมาตั้งฐานทัพที่อุดรเลยนะ มึงไปต่อว่าแม่มึงน่น แม่ทำไมไม่ไปอ่อยเหยื่อฝรั่งบ้าง ฝรั่งมาเยอะแยะเลยโอ้โหถ้าแม่มึงไปให้ฝรั่งสะเดาะเคราะห์นะ เองอาจจะได้สัญชาติอเมริกันสมใจ แต่ว่าในเมื่อ เสือกไปได้เขมรมามี เชื้อสายเขมรก็อย่าเองต้องอาศัยประเทศไทยอยู่อย่าไปดูถูกดูหมิ่นคนไทยเลยนะ หาเรื่องนะครับ หาเรื่อง ไปต่อว่าคุณแม่คุณเถอะนะว่าน่าจะเอาผัวฝรั่ง เสือกไปเอาผัวเขมรอะไรอย่างนั้นนะ อย่าให้กูหมั่นไส้มึงมากกว่านี้เลยนะ ทำมาบิดถือพัดอะไรเงี้ย ผิดกฎหมายไม่เท่าไหร่อ่ะแต่อย่าให้ผิดใจกูนะไอ้สัตว์ ว่างๆอยู่ด้วยนะ
จัดไปเลยค่ะ
เป็นคนไทยนี่ดีที่สุดแล้ว
จัด แม่นค่ะแม่น
มีเม็ดอะไรปลูกลงไปในดินก็ได้กิน
อืม
นะครับมีเม็ดอะไรปลูกลงดินก็ได้กินนะครับปลูกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดผักหญ้าปลูกข้าวปลูกผลไม้รากไม้ไม่อดตายก็แล้วกันนะครับไม่อดตายดีประเทศอื่นมันยังปลูกไม่ได้เลย
อืม
นะครับมันต้องซื้อเราอะนะ
เอารูปกลับคืนบ่ได้เด้บาด
เขาว่า
โอ๊ย จะ เอารูปกลับคืนไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
ใช่ใช่ กะจะไปอ่อยเหยื่อฝรั่งแต่ว่า พูดภาษาฝรั่งไม่เป็นไงนะครับ
เอา ฉันสิเฮ็ด
ถ้า พวกอุดร